พ่อขาสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโคมพันตุลาการเช้านี้คุณโคมพันก็ทำต้มจืด ต้มจืดฟักใส่ซี่โครงหมูแล้วก็ หมูแดดเดียวสับปั้นก้อนค่ะพี่น้องแซ่บๆค่ะ แล้วก็ผัด ผัดผักกวางตุ้ง อ่าผัดผักกวางตุ้ง ใส่แคบหมู เพราะว่าคุณพ่อทานคุณหมอบอกว่าให้คุณพ่อทานผักกวางตุ้งเยอะๆค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มีหมูสับ เอ่อหมูสับหนูนะใช้หมูแดดเดียวสับนะพ่อปั้นเป็นก้อนจะกินง่าย อ่าเห็นไหมคะนี่ค่ะ มีไหมคะเนี่ยมีมีทางนี้ค่ะอืมหมูสับ แล้วก็ฟักก็มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ทานเยอะๆนะคะ คุณพ่อขา อาหารเช้าๆค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ คุณพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านไม่ว่าจะทำงานในประเทศต่างประเทศนะคะ ขอเป็นงานที่สุจริตทุกอาชีพนะ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีคุณพันธ์ก็ขอให้ท่านทำงานประสบความสำเร็จนะคะ มีความเจริญก้าวหน้า เฮงๆปังๆค่ะ แล้วก็เดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ปลอดภัยตลอดเส้นทางค่ะ ตลอดไปตลอดกาลนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคุมพันตุลากันค่ะ เช้านี้คุณพ่อก็ทานข้าวกับต้มจืด ต้มจืดฟักใส่ซี่โครงหมูแล้วก็หมูแดดเดียวหมัก ปั้นเป็นก้อนแล้วก็ใส่ในต้มจืด อันนี้ก็จะเป็น ผัก ผักกวางตุ้งนะคะ ผัดกับคะน้าเอ้ยผัดกับหมูกรอบค่ะ ผัดกับแคบหมูภูมิพันธ์ค่ะ แคบหมู อี พี หนึ่งร้อยนะคะเนี่ยนำมาผัดให้คุณพ่อทานค่ะ อร่อยไหมคะคุณพ่อคะ อร่อยครับ ให้เท่าไหร่คะคะแนนเต็มสิบ วันนี้มีข้อคอมเมนต์ตรงไหนบ้างคะ ให้กี่คะแนนคะพ่อเก้าหรือสิบ <laughs> วันนี้คุณวันได้เก้าคะแนน <laughs> เก้าคะแนนน่าจะเป็นข้าวไม่ร้อนใช่ไหมพ่อ นะ <laughs> พ่อขาขออภัยนะคะหม้อทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนหม้อใหม่นะคะเปลี่ยนหม้อใหม่เอาข้าวร้อนๆเลยพ่อบอกว่าข้าวไม่ร้อนให้เก้า นะครั้งต่อไปต้องปรับปรุงในเรื่องของข้าวให้ร้อนให้ร้อนมากๆเลยค่ะพ่อชอบทานข้าวร้อนค่ะ ค่ะ ข้าวไม่ร้อนเอาไปเก้าคะแนนท่านพ่อว่า <laughs> ลูกจะน้อมรับไปแก้ไขปรับปรุงนะคะหนูจะเปลี่ยนหม้อใหม่เลยค่ะคุณพ่อขา พ่อจะได้ทานข้าวสวยร้อนๆ ขอบคุณ เอฟ ซี เป็นอย่างสูงเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะ
อันนี้อาหารเสริม
อ่าอาหารเสริมนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ